ย้ำอีกที ไม่ต้องตกใจถ้ารู้สึกว่า มันเป็นคนไม่ดัง มันเป็นเรื่องปกติ ของซีรีส์นี้ซีซั่น1ก็ cast แบบนี้
แจ้งกันไว้ก่อนนะฮะการแสดงความคิดเห็นในไลฟ์นี้นะครับไม่ได้เป็นการกล่าวโทษดูถูกเหยียดหยามต่อคนที่ไม่ได้รู้สึกแบบเดียวกันนะครับรวมถึงผู้สร้างและก็ผู้เกี่ยวข้องทุกระดับต่อซีรีส์และก็หนังที่เราจะได้พูดคุยในไลฟ์นี้นะครับเป็นเพียงความคิดเห็นนะครับที่มีผลจากประสบการณ์ชีวิตแล้วก็สถานะปัจจุบันย้ำนะครับไม่ใช่สัจธรรมที่ไม่สามารถถกเถียงและเห็นต่างได้นะครับ
นักแสดง ชวนรู้จัก cast ใหม่ One Piece ซีซั่น2นะครับ ก็มีการประกาศออกมาอย่างต่อเนื่องนะเกี่ยวกับ cast ใหม่ของ One Piece นะฮะพร้อมๆกับการที่หนังเนี่ยจะเริ่มถ่ายทำไปเป็นที่เรียบร้อย เมื่อกี้เพิ่งมีคลิปออกมาสดๆร้อนๆนี่เองนะครับ แต่ก็บอกไว้ก่อนนะทุกคนไว้ก่อนนะว่าถ้าทุกคนรู้สึกว่าผิดหวังหรือรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมดารามันเล็กจังเลยเนี่ยไม่ต้องไม่รู้สึกผิดหวังอะไรนะ เพราะว่านี่แหละคือสเกลปกติของซีรีส์นี่แหละคือสเกลปกติของซีรีส์ที่เป็นแบบเนี้ย คือมันไม่ใช่ House of the Dragon หรืออะไรที่มันโอ้โหมันใหญ่มาก คือต้องเข้าใจว่า One Piece มันใหญ่ก็จริง แต่มันไม่ได้เป็น phenomenal ขนาดนั้น หรือมันตั้งตัวเองเป็นงานที่ต้องแบบใช้นักแสดงแบบเก่งเทพขนาดนั้นนึกออกไหมคือเขาจะลงทุนก็ได้เป็นคนๆไปเป็นซีซั่นซีซั่นไปมีคนหนึ่งที่เด่นอะโอเคแล้ว แต่ว่าผมพูดเลยว่าทั้งหมดอะมันไม่ใช่คนที่จะเป็นเด่นขนาดนั้น แต่ว่าเราจะพาไปรู้จักกับเขาว่าเอ้ยคนนี้พอมีงานอะไรพอให้เห็นบ้าง พอมีเรื่องอะไรที่พอคุ้นหูคุ้นตาบ้างหรือว่า เขาเป็นคนเชื้อสายอะไรชาติอะไรมา อันเนี้ยเดี๋ยวเรามาพอเล่าให้ฟังกันได้นะครับ คนแรกแล้วก็เป็นคนที่โดดเด่นมากที่สุดของแก๊งนี้คงหนีไม่พ้นนะฮะที่เดวิดเดชแมนนะฮะที่จะรับบทมิสเตอร์ทรีนะโอ้โหผลงานเยอะแยะมากมายครับ The Dark Knight Ant-Man The Suicide Squad Dune Oppenheimer และล่าสุดนะฮะบทนำใน Late Night with the Devil นะฮะเพราะฉะนั้นคนนี้คุ้นหูคุ้นตากันอยู่แล้ว คิดว่าไม่เป็นประเด็นอะไร อีกคนหนึ่งที่น่าจะลดหลั่นลงมานะครับ คือคุณ แจสลา จัสลินนะฮะนะครับเธอเป็นนักแสดงชาวแอฟริกาใต้นะฮะจะรับบทมิสวาเลนไทน์นะฮะเธอเล่นซีรีส์มาแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะนะ เท่าที่เห็นมีเรื่องหนึ่งที่ดังที่สุดที่ผมเคยได้ยินชื่อมาคือ Warrior นะครับที่ก็หาดูได้ใน Netflix นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เล่นเยอะนะ ก็เล่นไปประมาณ 5 ตอนเท่านั้นเองนะครับ อีกคนนึงนะครับคือพี่ที่ชื่อว่าแคมรัสจอห์นสันนะครับเป็นนักแสดงชาวอเมริกันนะครับ มารับบทมิสเตอร์ไฟนะฮะก็เป็นหนึ่งคนที่เล่นซีรีส์เป็นหลักนะครับ น่าจะคุ้นหูคุ้นตาเขากับบทบาทที่เขารับในซีรีส์ Batwoman นะครับที่ซัดไปคนเดียวนะฮะ 51 ตอนก็ถือว่าเล่นเยอะนะ ถ้าเทียบกับนักแสดงคนอื่นๆใน list นี้นะครับ คนต่อไปครับ Daniel Lasker นะฮะจะรับบท Mr. Nine นะครับ ก็เป็นนักแสดงชาวซิมบับเว มาสายซีรีส์เหมือนกันครับ เล่นซีรีส์ Raised by Wolves ไปประมาณ 10 ตอนนะครับ นอกจากนี้เนี่ยเจ้าตัวยังเป็นผู้กำกับหนังสั้นแล้วก็หนังยาวอีกด้วยทำรวมกันแล้วถึง 6 เรื่องนะฮะเขาไปทำหนังไซไฟเรื่องแรกในประวัติศาสตร์ซิมบับเวเนี่ยเขาได้เป็นคนกำกับนะกับพี่แดเนียลเลสเกอร์นะครับ พี่คาลัม เคอร์นะครับรับบทสโมเกอร์ก็คือตัวละครที่โผล่มาในช่วงท้ายของซีซั่นที่แล้วนะครับผมแปลกใจนิดนึงว่าดูหนุ่มๆเพราะผมมีจินตนาการว่าสโมเกอร์มันแก่มากยังไงไม่รู้นะก็ต้องบอกไว้ก่อนว่านักแสดงคนนี้เนี่ยเป็นชาวสกอตแลนด์นะครับแล้วก็อยู่ใน UK นะฮะเจ้าตัวเนี่ยเล่นซีรีส์ปะปายมากๆคือผมแทบไม่เห็นเล่นเลยนะครับแล้วก็เขาบอกว่าเดี๋ยวจะใช้ช่วงเวลาปี 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่ได้รับซีรีส์เล่นเลยนะครับเพราะว่าไปเล่นเป็นนักดนตรีซะส่วนใหญ่ไปเล่นดนตรีอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีบทบาทที่เราได้เห็นก่อน ในส่วนของ One Piece เลยคือจะเล่นซีรีส์ The Wheel of Time ซีซั่นที่จะถึงนี้นะครับต่อไปนะฮะอีกหนึ่งตัวละครที่หลายๆคนฮือฮากันมากฮือฮาฮือฮานะฮะคือคุณจูเลียเลฮาวัชนะครับรับบททาชิงินะครับคือเป็นนักแสดงลูกครึ่งนะอเมริกันฟิลิปปินส์นะฮะแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นหนึ่งในคนที่ทุกคนคุ้นหูคุ้นตากับหน้าตาเธอที่สุดนะเพราะเธอเล่นไตรภาค Fear Street ของทาง Netflix นะฮะแล้วก็มี3ภาคแล้วก็เธอก็เล่นทั้ง3ภาคจาก3ช่วงเวลากันเลยทีเดียวนะแล้วก็ทาชิงิก็ถือว่าเป็นตัวละครที่คนดูชอบพอๆกับ สโมเกอร์เลยทีเดียวนะครับต่อไปนะครับตัวละครของคุณรอนคอลเลตนะฮะจะรับบทวาโปลูนะฮะไม่รู้ตอนเด็กๆผมเรียกวาโปลูนะแต่อันนี้น่าจะเปลี่ยนไปเป็นชื่อว่าวาโปเฉยๆแล้วนะครับคนนี้เนี่ยเหมือนเป็นนักแสดงพวกละคร musical สนุกสนุกตลกตลกมาตลอดนะครับแต่ว่าบทบาทหนึ่งในภาพยนตร์ที่เขาได้รับเรื่องชื่อเรื่องว่า The Many Saints of Newark นะครับแต่ผมก็ไม่เคยดูเหมือนกันเนาะก็พูดได้ยากนะครับต่อไปนะครับคุณไทโรนนะครับโคนะฮะเป็นนักแสดงชาวแอฟริกาใต้อีกหนึ่งคนนะฮะจะรับบทดอตันนะฮะก็บอกเลยว่าบทที่เราคุ้นหูคุ้นตากับแกเนี่ยไม่มีครับแต่ส่วนใหญ่ก็เล่นซีรีส์แบบเล็กๆน้อยๆนั่นแหละครับแต่อาจจะไม่แน่ว่าเขาอาจจะเล่นที่แอฟริกาใต้เป็นหลักนะเพราะฉะนั้นใน IMDb ของฝรั่งเนี่ยก็อาจจะยังไม่มีนะครับต่อไปแพ็ค3เลยฮะกับตัวละครที่อาจจะเรียกว่าความสำคัญน้อยลงมานะครับก็จะเป็นคุณไคฟ์รัสเซลนะไคฟ์รัสเซลรับบทเป็นนักแสดงชาวอังกฤษนะฮะรับบทเป็นคุณลุงที่อยู่กับปลาวาฬ ถ้าใครเคยอ่านวันพีซเนี่ยจะพอคุ้นหูคุ้นตาอยู่คุณลุงคนนี้นะครับก็รับบทโดยคนที่ผมคิดว่าหลายๆคนคุ้นหน้าคุ้นตากันนะก็คือคุณลุงที่รับบทนักรบเฒ่าฉายา Blackfish แห่งตระกูลทาลี่ใน Game of Thrones นะครับในหมวดหมู่เนี่ยผมจำหน้าคนนี้ได้แม่นสุดแล้วว่าเอ้ยใช่แน่ๆนะครับในส่วนของคนยักษ์ดอลลี่นะฮะก็จะรับบทโดยคุณวอร์เนอร์คอสเตอร์นะครับที่เป็นนักแสดงชาวแอฟริกาใต้เหมือนกันซึ่งผมหาข้อมูลไม่ได้เลยว่าแกเล่นอะไรอยู่บ้างนะฮะเปิด IMDb เนี่ยหน้าแกยังไม่มีรูปเลยนะครับและอีกคนนึงนะฮะคือคุณเบรตันชอนเมเร่นะครับก็รับบทโบกี้นะฮะซึ่งคนนี้ก็พอจะผ่านหูผ่านตามามากมี Rise by Wolf แล้วก็ Warrior นะครับอันนี้คือภาพรวมของ นักแสดงใหม่ของซีรีส์ One Piece ในซีซั่น2นี้นะครับ อย่างที่บอกย้ำอีกทีว่าไม่ต้องแปลกใจถ้ามันเต็มไปด้วยนักแสดงที่เราไม่เคยเห็นผลงานมาก่อน เราไม่คุ้นชื่อคุ้นตาเลยหรือมีคน2คนที่เราคุ้นหูคุ้นตา เพราะเราต้องยอมรับนะว่ามันเป็นซีรีส์ที่เขาไม่ได้เน้นกับตัวนักแสดงเยอะ ไม่ได้เน้นการแสดงเยอะ แต่เน้นไปลงกับ production เพราะฉะนั้นมันก็ประมาณนี้แหละครับ แล้วก็จะเต็มไปด้วยนักแสดงแอฟริกาใต้ เพราะว่าอะไร เพราะหนังมันถ่ายที่แอฟริกาใต้ เขาก็ต้องหานักแสดงที่พร้อมจะไปใช้เวลาและใช้ชีวิตอยู่ในแอฟริกาใต้ ซึ่งบางทีนักแสดงอังกฤษบางคน นักแสดงอเมริกาบางคน หรือนักแสดงบางชาติบางคนเขาแบบเขาไม่พร้อมจะใช้เวลาแบบ 3 4 5 6 7 เดือนที่นู่น เขาจะต้องแบบว่าอยู่แอฟริกาใต้แล้วเขาต้องมาแบบ screen test หนังที่อเมริกาต้องบินไปลอสแองเจลิสนิวยอร์กเซาท์แอฟริกาหรอมันไม่ได้ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้ว ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดจริงๆ ถ้ามันไม่ใช่บทที่ใหญ่หรือมีอะไรเขาก็จะพยายามหาคน local หรือเป็นนักแสดง local ที่จะต้องไม่มีปัญหาว่าต้องบินไปบินมารับตารางงานได้จริงๆเนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็เลยจะเป็นไปด้วยนักแสดงที่เป็นนักแสดงที่แอฟริกาใต้และอาจจะไม่มีชื่อเสียงมากเท่าไหร่นัก แต่บางคนที่เป็นนักแสดงอังกฤษ นักแสดงอเมริกันอะไรเงี้ยก็แปลไปได้ว่าบทมันอาจจะโดดเด่นมาก หรือบางทีบทมันอาจจะน้อยมากๆแบบน้อยมากเลยที่แบบว่าอาจจะเล่นแบบซีนหนึ่งสองซีนอาจจบกลับบ้าน เพราะฉะนั้นมันก็เลยอาจจะเป็นไปได้ว่ามันก็จะมีทักษะแบบนี้ แต่ใครที่แบบอยู่เยอะหน่อย แต่ว่าไม่ได้เป็นบทเด่นมาก แต่ต้องอยู่เยอะนะ ก็อาจจะต้องใช้นักแสดงที่เป็นนักแสดงแอฟริกาใต้มาผสมกันด้วยนะครับ นี่ประมาณนี้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเล่ากันให้ฟังนะครับ นอกจากมีเบื้องหน้าที่เพิ่มขึ้นแล้ว เบื้องหลังเองก็เพิ่มอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะมีการที่จะรับ showrunner เข้ามาเพิ่มอีกหนึ่งคนนะมาเพิ่มมาช่วยงานคุณแมตต์โอเว่นแล้วก็คุณสตีฟมาเอดะนะครับเขาชื่อว่าโจเทรสคุณโจเทสเนี่ยก็เป็นเหมือนเป็น co-producer ของซีรีส์ปีเตอร์แจ็กสันอันล่าสุดอะผมก็ของโอลิมปัสของ Disney Plus Hotstar ผมไม่เคยดูนะ แต่ว่าแกเป็น co-producer อันนั้น แล้วก็จะร่วมเขียนบทอย่างน้อย 1 ตอนซีซั่นใหม่ที่จะถึงนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ไม่ต้องตกใจ ย้ำอีกที ไม่ต้องตกใจถ้ารู้สึกว่า มันเป็นคนไม่ดัง มันเป็นเรื่องปกติ ของซีรีส์นี้ซีซั่น1ก็ cast แบบนี้ นักแสดงนำของวันพีซทั้งหมดแทบจะหน้าใหม่ทั้งหมดประสบการณ์ประมาณนี้หมด ไม่ต้องตกใจไม่ต้องแปลกใจ มาแนะนำให้พอรู้จักว่าอ๋อหน้าตาเป็นอย่างนี้เคยทำเรื่องนี้มาเคยทำเรื่องโน้นมา คนนี้คนนี้นั้น ไม่ต้องตกใจไม่มีอะไรให้ตกใจ มันต้องประมาณนี้อยู่แล้ว ถ้าถามผมนะ ถ้ามีแค่พี่เดวิดเนี่ย อันนี้ผมถือว่าเซอร์ไพรส์สำหรับผมแล้ว คือแกบางคนอาจจะรู้สึกว่าแกไม่ได้ใหญ่มาก แต่ถ้าเทียบกับซีรีส์สเกลนี้นะ การได้ที่พี่เดวิดมาเนี่ย อันนี้ผมว่าใหญ่แล้ว แล้วผมเชื่อว่าเขาลงเงินกับพี่เดวิดไปเยอะ เพราะฉะนั้นมิสเตอร์ทรีเนี่ย อาจจะเป็น last boss ของซีซั่นนี้ แน่นอน ตัวละครอย่างคอกโคดาอย่างวีวีมันต้องมี cast มาอยู่แล้วละแต่ผมคิดว่ามันอาจจะจบ arc ที่มิสเตอร์ทรีหรือเปล่า หรืออาจจะจบ arc ที่ชอปเปอร์หรือเปล่าอาจจะไม่ได้ไปไกลขนาดนั้นตอนแรกเราคิดว่ามันจะไปถึงอาราบัสตาใช่ไหมจบ arc อาราบัสตาเลยอาจจะต้องเป็นซีซั่น3อาจจะต้องเป็นซีซั่น3นะครับสำหรับในส่วนของ One Piece ซีซั่น2ซึ่งผมไม่มีปัญหานะครับจะไปช้าไปเร็วอะไรก็ได้ผมสบายๆอยู่แล้วนะครับเพราะผมไม่คิดว่ามันจะทำถึงจบ ถ้าทำถึงเกาะแห่งท้องฟ้าได้ผมก็มันก็เวอร์แล้วครับพูดตรงๆแค่ถึงเกาะท้องฟ้าผมว่ามันก็เวอร์แล้วเพราะฉะนั้นผมไม่คิดว่ามันจะจบมันจะใช้เวลาสัก 3-4 ซีซั่นกว่าจะไปถึงอาราบัสตาผมก็ชิวๆนะครับก็คิดยังไงกับประเด็นนี้ชอบไม่ชอบ cast คนไหนก็ลองคอมเมนต์มาได้ด้านล่างนะ ครับสปอนเซอร์ของเรานะครับกับสตรีมมิ่งอย่าง Mono Max นะครับที่จะมาแนะนำซีรีส์ Connection จุดเชื่อมตายนะฮะที่ stream ที่ Monomax เท่านั้นนะครับอัปเดต2ตอนใหม่ทุกวันพุธเวลา 10 โมงตรงโอ้นี่เป็นซีรีส์เกาหลีที่พูดได้เลยว่าผลงานอาชญากรรมสืบสวนสอบสวนนำโดยจียองนะฮะที่เป็นนักแสดงมากฝีมือนะครับได้รางวัลแดซังมาถึง2รอบนะครับในบทบาทตำรวจดีแห่งหน่วยปราบปรามยาเสพติดที่อยู่ดี ที่อยู่ๆนะครับถูกใครบางคนบังคับให้ใช้ยาเสพติดอีกทั้งต้องมาพัวพันกับคดีฆาตกรรมเพื่อนวัยเด็กที่มีเงินประกันถึง 5,000 ล้านวอนโดยจีซองต้องมาประชันฝีมือกับจอห์นมีโดนะครับที่พลิก character จากคุณหมอสุดน่ารักใน Hospital Playlist สู่บทนักข่าวสายลุยที่ทั้งคู่ต้องร่วมมือกันไขคดีความจริงที่เชื่อมโยงไปยังความดำมืดในองค์กรตำรวจครับผมนะฮะเท่านั้นยังไม่พอมี fact น่าสนใจกับซีรีส์นี้ให้ฟังกันด้วยนะครับซีรีส์นี้เรตติ้งเปิดตัว 5.7 นะฮะสูงที่สุดแห่งปีกับค่าย SBS นะครับเรตติ้ง new high สูงถึง 9.4% นะฮะยอดคนดูทะลุ 1,600,000 คนนะครับ เป็นซีรีส์สอบสวนที่คาดเดาไม่ได้เลยนะฮะแล้วก็ได้มือเขียนบทอย่างคุณอีฮยอนนะครับแล้วก็เป็นการ tag team นักประพันธ์ดนตรีแห่งยุคนะฮะคินจุงซอกและก็จองเซรินนะครับนี่ความน่าสนใจของซีรีส์นี้ใครสนใจสามารถสมัคร Monomax ไปดู Connection จุดเชื่อมตายนะครับ stream ที่ Monomax เท่านั้นนะอัปเดต2ตอนใหม่ทุกวันพุธเวลา 10 โมงนะแล้วก็ขอบคุณ Monomax มากๆนะครับที่สนับสนุนตีลังกาดูหนังนะครับจุ๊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 บ